สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่องต้นเนินสามหกเก้านะครับ ตอนนี้อยู่วัดป่า มื้อนี้สิพามาไทยพาพี่น้องมาเบิ่งไก่ป่า ไก่ป่าละไก่ป่าไก่ป่า ได้ยินบ่ครับมันฮ้อง <laughs> ไก่ป่ามันก็อยู่ในป่า ไก่ป่าแล้วมันอยู่ธรรมชาติ ใช่ล่ะ ไปแล้วครับคุณครับ <laughs> ไปแล้ว มันไปแล้ว ปุ๊บมันแล่นไปนะ ก็เห็นแต่มันแล่นไป <laughs> ถ่ายบ่ทัน
เห็นอยู่บ่